สวัสดีทุกคนวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่อนุสาวรีย์เนาะจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็เป็นตอน,นาอ่างน้ำผู้ที่อยู่เอื้นว่าอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์เนาะเพราะว่าอ่างน้ำผู้นี้จะมีอยู่สองบอลก็คือที่อยู่นี่เป็นบอลที่อยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์นี่เนาะแล้วกับสีชมพูอันหนึง่งอยู่ทางพุน่นทางเดินทางห่างเดินโตส่ถนนกระสอดผมไปห่านพุ่นเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็ชิพ้าทุกคนมารอเบิ้งบรรยากาศผู้คนที่ขากันมาลินมายาออกกำลังกายมาเวลามาพักพอน,น,นอยู่ในเดินประตูใสรวส่วนประตูใสนี่เนาะสละิพ้าทุกคนรอเบิง้งผุนคนเรนวนะเพราะว่าอันอ มันมันจะมีอยู่หางเดือนอนึงถ้าว่าจะปิดก่อนเดี๋ยวเอาสิพาทุกคนเลาะเลาะ,ะไปพู้นไปไปฮอดมองอ่าทางทางโตให้ใสไอนันถนนลันส้างพุ่นแล้วกับสีพาทุกคนกลับมาเบื้องทางเบื้องอ่าก็แหละอีกอ่าเป็นเป็นอพูอีกอันหนึ่งที่อยู่ต่อเบื้องถนนกระสอนผมยีาหานาะเพราะว่าส่วนอ่าประตูใสแล้วส่วนอนุสาวรีย์นี่จะเป็น จุดใจกลางที่ว่าเป็นจุดจัมต่อระหว่างถนนลาน้างกับถนนไก่สอนผมยี่หานนะทุกคนยี่เ้าอยู่ตอนนี้จะเป็นตน,นาทางเข้าอนุสาวรีย์เนาะซึ่งว่าอนุสาวรีย์รือวประตูใส่นี่จะมีประตูทางเข้าไปว่าทางทางซีดานเลยทุกคนแล้วเข้าไปข้างในมันจะมีมองกันไดขึ้นเนาะแต่ว่าในช่วงนี้ทมามาเป็น ตอนแรงเนาะ่นจะบอให้ขึ้นตอนแรงเพราะเช่นว่าทางในครับจะมีนกแอนเห็นบหมมีหางนกแอนมียังเห็นบอ้เสียดายทุกคนกล้องเขาสูงบ่ได้มีนกแอน็นมเย็งหางยวนนีนะกล้องบอลบอลเดียวบนเฮปนบัวของอนุสาวรีย์เนี่เสี่ยง,งันหทองมานามั่งชมวิวฟังนกห่องกั บรรยากาศดีเลยทุกคนมื่อนี้เป็นเวลาใกล้จะฮอดที่ไม่ลาวแล้วเนาะจะเห็นว่าพู้เสียงนกเสียงจักจั่นเนาะแมงจักจั่นที่มันหงองเราเป็นเสียงประกอบเลยก็วิดีโอเราเลยเนาะส่วนทางนั้นนะเดี๋ยวเห็นยุคนจะเป็นอ่าถนนรานสร้างซึ่งถนนลานสร้างนี่จะเป็น จุดเชื่อมต่อระหว่างอนุสาวรีย์หรือว่าประตูใสายนี้ไปหาหอคำหรือว่าหอจำเนียรประธานประเทศเนาะทุกคนเราจะเลี้ยวเห็นไกลๆว่าในช่วงนี้ดอกจำปาก็คือดอกไม้ประจำชาติของลาวเองจะเริ่มเราม,ม,มีดอกออกดอกมาสวยงามแล้วเนาทุกคนเพราะว่ามันใกล้เจ้าหอปีใหม่ลาวนะก,ก็คือ,อบุญกุศงการท่านเองเนาะวันนี้จะเห็นมีเพื่อนใช้เป็นประวัติของ ภาษร้างราบสร้งคิดให้ทุกคนเบิ่งทางนั้นถึงโอ้ตอนนี้ลมแห้งลไรทุกคนลมก้นแห้งเลยแล้วตอนนี้พระยามปีนใหม่ออกทางอาเอื้อนวับุกพระยามหันใหม่พระยามสู้กับลมคอยันลมมันสีเขา้าก็แปลว่ามันสีกระทบกับใหม่แล้วบางทีอีกอย่างทางวิ่งวิ่งวิ่งนะอันนี้จะเป็นทางนั้นถึงคลอนุสาวรี่แล้วทุกคน บางนี้จะเป็นทางด้านประตูทางออกไปทางด้านาสำนักง,งานนายกทุกคนเราจะพาทุกคนไปล่อยางออมเบงบรีนาทางแขมทางทางด้านสำนักง,งานนายกาน,นั่นเองวันนี้สวยงามแล้วทุกคนเพราะจะเห็นดอกจำป่าที่กำลังบานแล้วก็ดอกไฟที่เพิ่นเอามาใส่แขมทางก็คือว่า สพื่อนามร้ายทุกคนแปลว่าวเขาเบิ่งจากอดอกไฟแสงดอกไฟที่มันซองใส่ดอกจำปาก็ได้ว่าจะเพื่อให้มันมีความสวยงามขึ้นนะไอ้มาจะเห็นเพิ่นปลูกดอกจำปาตามเรียบกำแพงของสำนักง,งานนายกโอ้ตอนนี้ไอ้น้ำพุกำลังขึ้นบ้างสูงเดีย๋ยวพาได้คนคงกลับไปแล้วจิพา,าเลาะไปมองโอ้ตอนนี้ลมมากนี่มีน้ำมี เรา้องน้ำม,มาทุกคนเราได้บังไว้เพื่อเราไห้หน้ามาเทเล่นกล้องครับทุี่ขันปิดคลิปแล้วก็มาเซตเล่นกล้องใหม่บนทางด้านจาจะกลางเดินพุ่นจะมีนั่นทุกคนก็ะจะขายเครื่องเครื่องลีนเล็กน้อยแล้วก็จิมีเครื่องกลิ่นเนาะเครือ่องกลิ่นเครื่องแบบว่าเป็นต่ำปิดปิีกปีจี้แล้วก็จิมีเครื่องนุ่งนำเดี๋ยเฉพาทุกคนรถไปเบิ้งพุ่นละ่ะ จำเอาเคยมาในชุดก้อนเม้นประมาณมเจ็ดโมงก็จะปิดเราได้ทุกคนน้ำพุนี้มนมันจะไม่ว่าขึ้นไปตามจังหวะของเพลงเนาะเพราะว่าแต่ละเพลงมันจะจังหวะแตแกต่างกันเพราะฉะนั้นน้ำพุมันจะขึ้นไม่ว่าแตกต่างกันเด้แต่ละแต่ละเพลงคือเพลงนี้เม้นเพลงอันนั้นทุกคนแดนให้อิสระเนาะ ด้วยงานหลายคณะนั้นก็เป็นสำอหนยง,งานานยกรัฐมนตรีเมื่อกี้เขาสัยญาไวนะ้ั้นแต่ว่ามันลม่มพอดีล่มไปบางนั้นมันจะเหตุให้มีละอองน้ำไปทางนั้นก็เลยว่าอยากไปเพราะว่าการข้าไปด้านนั้นอนหน้าม,มาันกรมาทึกเลนกล้องเขาจะเห็นให้กล้องปรแจ้งเนาะโอ้ตอนนี้ขึ้นมาซู่ทุกคน,กนตอนนี้เป็นเพลงแดนแห้งอิสระทุกคน มันจะไปตามจังหวาของเพลงเลยไไไไมันจะเปิดเพลงนนะเนาะมั่วได้ทุกคนกาเออเนาเป็นการพ่อนข่ายเป็นการามาพักพ่อนเบ่งนำ้ำพุฟังเพลงมลันมเพราะชื่อในเดือนกับคนบอ่อยไล่ปัญหากับเป็น อีกจุดนึงพี่ว่าทุกคนสามารถมาออกกำลังกายหรือว,ว่ามานั่งลิ้นเบิงงทำผู้ฟังเพลงชิลๆไปเนาะ <Okay. S 1> ก็จะมี mm hmm. เห็นมีไอ้บ mm hmm. นมาร mm hmm. ับท้ายหกนำเมือ่อก mm hmm. ี้นะมาเนี่า mm hmm. จะเห็นเริ่มบนเราจะเริ่มเห็นว่านมีการขายเครื่อง อันนี้จะเป็นขายมีเห็ดมีสายแขนทุกคนสายแขนยางมาท่วมผู้หญิงไหมยางมาท่วมผู้หญิงเครื่องตกแต่งผู้หญิงแล้วนะมันต่อไปก็เป็นเครื่องเล็กน้อยเล็กน้อยมากับมาลีนมาชนบางนั้นจะเป็นบอลทีบอลเฮ็ดเป็น อบอลขายอาหารเนาจะเอาโต๊ะมาวางแล้วก็จะมีรอเป็นเป็นหานะหานก็จะฮ็ดใส่รอแล้วก็ต้นแรงแล้วก็ยูมาหรือว่าใช่รถจักรมาจริงๆนะรถจักรแกมา,ากนนะรถจักรก็จะมีโต๊ะมีตั้งมาวางในเดินนี่ให้ผู้ที่มาออกกำลังกายหรือามานาั่งอ่าส่วนบรรยากาศอยู่ในอโนก็มานั่กนงกินอาหารอยู่นี้ วันนี้น,น,นี่ตอนนี้เขาเห็นไกลๆแล้วทุกคนดอกจำป่ากำลังงามเลยแปลว่ามันเบิ้งดอกไฟกับดอกจำป่าจะคล้ายๆกันนะทุกคน,นเดี๋ยวมื้อสักครีานทุกคนไปเลาะเบิ้งทีอาลบอนที่มันมีดอกจำป่ากำลังออกงามๆเนาะเราต้องได้เบิ้งกันว่าสถานที่ใดที่มันได้ปรงออกมาสวยงามแล้วในช่วงนี้นะเพราะว่าในนครร้อง,งจันทร์เขาจะมีอยู่หลายบอลแต่ทีอีกบอลหนึง่งที่ เราพิรามันน่าจะบ,บานแล้วก็คือถนน450ปีเนาะเดี๋ยวเบิ้งก่อนทุกคนทามันออกดอ,อกมาสวยงามเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลาะขี่รถชมวิวเบิ้งบรรยากาศมนะาเพราะตรงนี้ใกล้ปีใหม่ลาวแล้วเนาะดอกไม้ประจำชาติของก็คือดอกจำปาก็คือว่าเริ่มเบ่งบานออกมาแล้วอ,อีกบัวดนอทัศน์ได้กับสีฮอดปีใหม่หลาวก็คือบุญสงการนั่นเนองตำนงานนยิยมไก่อันไก่อันกว้างได้ทุกคนมาดีเลย ก็เช็่เป็นปลายประตูใส่วัีลมตีดังแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอเออ,เอ,อจอแญ่รถจอหยักอันนึงยอยู่อนุสาวรีย์เนาะก็จะมีโฆษณาไม่อย่างนี้ทางด้านเบื้องนี้จะเป็นกระทรวงโยธาธิการและขนส่งเลยทุกคนเด้ๆๆดอเบื้องนี้ ก่นทางเบื้องเมื่อกี้เที่ราได้ให้จะเป็นสำนักง,งานนายกรันุนตีอันนี้จะเป็นม่อนห้องการพนัแะแ้วก็ห้องน้ำกับชิโยมองนี้ต่ามาใครมาอยากมาเข้าห้องน้ำกับมาด้านนี้โอ้ทุกคนพามาประทานเพิ่นปิดไฟปิดน,น้ำพุก่อนแล้วเห็นาบ่คือเฮาวเวละประมาณเจ็ดโมงเดี๋ยวเบื้องมองก่อนว่าตรงตรงเจ็ดโมงใ่ แม่ละทุกคนพรีจุดเจ็ดโมงเป๊ะเพื่อกับปิดเลยน่าเสียดายนะครับมาพันธ์แต่เมื้อนี้จะมีของสันติพาสอยู่นี่ทุกคนจะมีถุงหลายๆประเทศถุงซาร์ลายๆประเทศอยู่นี่เนาะให้ทุกคนเบิ้งนี่นี่ห้องน้ำจะมองนี่เนาะจะเป็นห้องการเใช่ปะตะวิเกียรติห้องการส่วนประตูใสกับห้องน้ำอยู่นี่เป็นห้องน้ำมีห้องน้ำซ้ายมาบริเวณนี้จะมีทาง เอ้ยมาเป็นทางแงกขันธีวาวแล้วกับสวนปตุตไัยแล้วว่าสวนอนุสาวรีย์นี่จะเป็นเอ้ยน้เป็นวงเวียนญ่กับว่าไ้เนาะซึ่งทางซื้อด้านของสันติภาพนี่จะเป็นถนนอ่าะจ่วนบริหารก็คือพวเราเชื่อมต่อส่ถนนเลขี่1 3ใต้เนาะส่วนทางตงนี้จะไปเป็นถนนไปหละไปสอดส่ถนนผลตองตรงโดก,ก็คือสาออยขโมยอะไรฮะชิบเตียงเนาะ ถนนเบื้องนี้จะเป็นถนอนนองบอนให้ลงไปนี่กับซอยจังเลยซอยใส่ทางนองบอนหรือว่าห้องแก่หรือว่าอาจจะเป็นห้างเดินเดี๋ยวทุกคนเนาะฮะวันนี้จะว่าห้างเดินหรือหัวเดินของท้าห,าห,าหาาลวงนะเด้มาเห็นตอนก็นจะปิดกันพอดีให้ทุกคนเบิ่งอันกอกหนามหรือว่าปั๊มหนามเพ,พื่อนที่เพื่อนได้นำใส่เห็ดเป็นนลำพุนะ มันจะมีอันดอกไฟน้ำทุกคนแต่ว่ามาตอนนี้มืดปิกเลยเพราะวะ่าเพิ่ปิดก,ก่อนนอนนะเสียดายานบริเวณนี้จะเป็นมองไฟแดงจะเห็นมีป้อมตำรวจยี่นี่นำเดี๋ยวทพาทุกคนไปเบิ้งอันของสันติภาพน่อยนึงนะตอนนี้รถกะ เอื่อมาบางแล้วด้ทุกคนเพราะว่ากับเวลาเจ็ดโมงหลายคนกับเอิ้นว่ากลับงานแล้วเนาะสำหรับพวกที่เอ่อโบมีเวียกหรือว่าบอยากออกมาเลาะนอกบ้านกับเลิกการกับกลับบ้านนี่ใช่นหมแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่กับเจ้าเลิกการแล้วกับอยากโอ้อยากประคอนกับมีส่วนสาธารณะลายบอลก็คือส่วนเจ้าโนวงแล้วกับส่วนประตูใส่นี่ลราก็จะมีเดินทัดหลวงทีมี อ่าอยู่อีกปรนเด็ก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงทาหลวงจะมีอ่างน้ำใหญ่อยู่หันแล้วก็มีมองแบบว่าเป็นบ่อออกอากาศเป็นบ่อแลี้ได้เนาะมันจะมีทางอ้อมเดินอ้อมอันนั้นเนาะอ้อมอ่างเก็บน้ําอันนี้จะเป็นวงเวียนอันนี้นึ่งผมจริงว่าเป็นวงเวียนของประเ็ดเป็นบ่อเป็นแยก้างแล้วเนาะเป็นถนนถนนไก่สอนผมมีหานนี่เห็นไหมอันนี้เป็นคลองสันติภาพทุกคนแต่ว่า ัจจุบันนี้เห็นว่ามีถูกสะหลายประเทศที่วมันลึบไปแล้วนะจะเป็นของสันติภาพโลกเนาะน,นี่เนี่ยมองประัติของสันติภาพโลกมอบให้แกร่รัฐบาลแห่งสหรัฐประาิตยประชานลวอันนี้เป็นมอบจากคณะกรรมการสันติภาพโลกของสหรัฐอ,อินโดนีเซีย เป็นมอบให้ในวันทีสาวซองระชีกซองพันแปดนะทุกคนอากาศิประมาณนี้บรรยากาศทุกคนกับ,บกกคนกับละลายป่านนได้ค่นสิวแปลว่ารวมๆเทียบใส่ส่วนเจ้าอนุวงศ์ยู่สวนประตูไซยนี่กถือว่าจะน้อยกว่าคนน้อยกว่าน้อยทุกคนนี่นี่ดอกจำปานี่ดอก ตอนนี้ดอกเต็มเลยแต่ว่ามืดไปแต่ตอนใกล้ๆนี่ฮอดดอกน้อยนะบางงามดอกอัญจุกไก่วัดดอกหลายเขาไปประเท่อนพัดบใบเยียบหญ้านะนี่นี่ให้รถกำลังมาแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้กะสีพาทุกคนเบิง่งสำนี้เนาะสำหรับประตูไซย,ยามแรงหรือว่าส่วนประตูไซย,ยามแรงก็คือพาทุกคนมาเบิ่งน้ำพุ พุก็จะเปิดในช่วงประมาณ6โมง -7 โมงทุกคนประมาณ6ข้าว -7 โมงแล้วเนาะ7โมงก็ปิดถ้าใอยากมานั่งฟังเพลงเพลงส่วงหี่จะเป็นเพลงแบบเพงเลงลาวสมัยก่อนเนาะม้อนได้ทุกคนบได้ฟังดนตที่ว่าฟังแล้วกาม้อนดีแบบว่าซิวๆดีนะเพลงที่มันเปิดกับรวมทั้งเบิงน้ำพุน้ำเนาะ เดี๋ยวะสำหรับคลิปนี้ก็จิพาทุกคนเบิ้งคราวๆประมาณนี้สำหรับไัยท่วาเบิ้งมาจนฮอจุนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดซับสไครต์ช่องเ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เหตุคลิปต่อไปนะเนาะอันนี้ก็ทีิเขาปิดตอนนี้ทุกคนไปแล้ว